25 รอบ25 อันเนี่ยความเปล่ามัน
อืม นะครับอืม
ยี่ห้อนี้มาตรฐานครับ
ครับผม
ตัวอย่างนั้น
อืม ตอนนี้ชุดตรวจราคาเท่าไหร่ครับผม
295 บาทครับ
295 บาทของขาดตลาดไหมครับ
ไม่ขาดครับ
ตรวจน้ำลายตรวจอะไรครับเนี่ย
ชุดตรวจนาซอลครับ
เป็นโพรงจมูก
แหย่จมูกใช่
อืม ขายร้านนะฮะ รู้สึกว่ามีสองครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
บุคลากรเดี๋ยวแม่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกยังไงจริงๆแล้วก็อยากให้ ผู้ที่มีความรับผิดชอบนะคะมองว่าเภสัชหน้าร้านยาเนี่ยเป็นบุคลากรด่านหน้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบว่าคือเราเจอลูกค้าวันหนึ่งเนี่ยไม่น้อยเลยแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าผู้ป่วยที่มาหน้าร้านเนี่ยเป็นติดหรือไม่ติดกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคนที่มาซื้อเทสโควิด-19 เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อืม
นะคะเราก็ไม่สามารถรู้เลยว่าเขาอะเป็นหรือไม่เป็นดังนั้นเภสัชกรที่อยู่หน้าร้านยาเนี่ย
อะไรเนี่ย
ในความคิดส่วนตัวนะคะคิดว่าแบบเป็น
ครับ
ตัดเข้าใหม่
บุคลากรด่านหน้าเหมือนกันค่ะ
แป๊บเดียว
ครับ